นุกนะเกิดเป็นมึงกว่าป้าปอบแต่กล้องร้อยร้อยจังพี่ กูนี่ไม่ปอบแต่กล้องมินมินมึงเข้าใจผิดแล้วอันมึงอย่าว่าเกิดเป็นกูนุกนะเดี๋ยวใจกูเหลาชีวิตในกว้างเอาฮือฮือละฮือฮือเจ้าก้อยทำไมไม่กระดุกกระดิก หัวสันหัวมันระริกเวลาดุกดิกก็เรียกว่ามันลุกเจ้าเคยพูดอะไรไม่ได้เกิดมาเป็นใบ้แต่ก็ชอบสนุก เจ้าเคยมันไม่มีทุกเวลาสนุกและทำหัวดุกดิกชอบกินและแต่ของมิ้นมิ้นไม่มีฟันลิ้นแต่มันกินจุกจิก นักร้องเด็กเสิร์ฟก็กินกะลีโสเพณีก็กิน แม่ไม้เมียเพื่อนก็กินจนหัวหน้าหัวมินเพราะกูกินจุกจิกโอ้ นุกชิงกว่าป้า นุกปลีดมึงเลย คุยบอกให้รู้ว่าในโลกนี้ไม่มีใครเลยแต่เหนื่อยเท่ากูกลางคืนได้แล้วมึงได้รับบายใจกูนี่จะได้รับเหนื่อยกินวะ เกิดเป็นก้องคนอื่นไม่ปลื้มแต่ว่าเกิดเป็นก้องออดซอบพงแบบนี้ เกิดเป็นก้องจ่านงแบบนี้แหละโอ้ เฮ้ยเหนื่อย ไม่ได้ปักป้อนกูบางทีปรับจ้องตบอะไรยังปล้ำชุกกันไปเลย หยุดจักตีกับแม่หยุดอย่าใจดำหยุดจักตีกับต่อนัวต่อหน้าต่อกูเวียนหัวหลักผ่านนานดีหน่อยอ่ะไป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 อยู่ใจนั่นกัน